เราสองคนจะเหมียวแสนซนจะมังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ เสียงอะไรกันอีกแล้วเนี่ยแหมวันหยุดแท้ๆนึกว่าจะได้นอนตื่นสายสักหน่อย ลงไปดูก่อนดีกว่า
เหมียวบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิ
จะไม่ใช่ได้ไง เห็นอยู่ว่ามันทรงกลมๆ ต้องเป็นไข่แน่ๆอยู่แล้ว
บ้องจริงๆ
<laughs> คุณมังกรคิดว่าเจ้าลูกบอลชายหาดเนี่ยเป็นไข่อะนะ
มันไม่ใช่ไข่จริงๆคุณมังกร
เห็นไหมล่ะ ฉันว่าแล้วไง
ก็แล้วยังไงถึงจะเป็นไข่ล่ะ ฉันก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนั่นแหละ
อืม จะอธิบายยังไงดีนะ ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงคุณมังกร ภาพไข่ของสัตว์ชนิดต่างๆ อย่างอันนี้ก็เป็นไข่ของนกกระทา อันเล็กนิดเดียว ส่วนอันนี้เบ้อเร่อเลย เป็นไข่ของนกกระจอกเทศ แล้วก็อันนี้ใหญ่สุดๆไปเลย เป็นไข่ของไดโนเสาร์
อ๋อ
ถ้าสังเกตดีๆ ไข่ที่พบบนบกเนี่ย มักจะเป็นทรงรีรีแทบทั้งนั้นเลยนะ ลองดูสิ คุณมังกร
อืม จริงด้วยอ่ะ จะว่าไปแล้วไข่มังกรก็ทรงรีรีเหมือนกันนะ
แล้วนี่คุณมังกรไปเอาลูกบอลของใครมาอีกล่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันสิ เห็นวางอยู่ที่หาดก็เลยคิดว่าคงมีใครออกมาไข่ทิ้งไว้น่ะ
คุณมังกรนี่ชอบหยิบของคนอื่นจริงๆ
นี่เจ้าเหมียว ฉันหยิบก็แต่ไข่เพื่อเอามาช่วยฟักแค่นั้นแหละ
อันที่จริงไข่ของสัตว์บกหรือสัตว์ปีกเนี่ยเขาไม่วางกันเฉยๆบนพื้นหรอกนะมันมักจะอยู่ในรังในดินหรือทรายมากกว่าเพราะต้องทำให้อบอุ่นอยู่เสมอ
นั่นสิ แก้วก็นึกไม่ออกเลยว่าจะมีใครที่ไข่วางทิ้งไว้เฉยๆ แล้วจะยังฟักเป็นตัวได้น่ะ
แหมก็ใครจะไปรู้ล่ะ
ความจริงคำถามของคุณมังกรก็น่าสนใจนะจะรู้ได้ไงว่าเป็นไข่ของสัตว์
อืม นอกจากจะเป็นทรงรีแล้ว ถ้าเป็นสัตว์บก ไข่ก็มักมีเปลือกแข็ง อย่างไข่ไก่เราเนี่ย เราไม่สามารถบีบให้แตกด้วยนิ้วโป้งและนิ้วชี้ของมือเดียวได้นะ ว่าแต่ เพื่อนๆนักวิทย์น้อย รู้ไหมล่ะว่า ทรงรีของไข่มีประโยชน์อะไรบ้าง ใครตอบถูก เดี๋ยวให้คุณมังกรพ่นไฟปิ้งไส้กรอกอร่อยๆให้ทาน
ดีเลยชักหิวข้าวเช้าแล้วสิ
สดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียน
เย้ สะอาดค่ะ
วันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการทดลองวิทยาศาสตร์กันในรายการ บ้าน นักวิทยาศาสตร์น้อย เย้ ก่อนอื่นนะครับพี่บอลต้องขอถามน้องๆนิดนึงดีกว่าครับว่าน้องๆเนี่ยรู้จักไข่อะไรกันบ้างครับน้องชิชา
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์น้องชิชาครับ
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ไก่มีอะไรอีกเอ่ย
ไข่นก
เมื่อในการ์ตูนเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่แก่นเนี่ยบอกว่าทรงรีของไข่เนี่ยมีประโยชน์น้องๆรู้ไหมครับว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างน้องอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
ถ้าอยากรู้เราต้อง
ลองทำดู
เอาละครับวันนี้พี่บอลก็มีนี่ของสองสิ่งมาให้น้องๆได้ทดลองกันด้วยครับแน่อย่างแรกเลยนี่คืออะไรครับมีใครรู้บ้างคืออะไร
ฟุตบอลลูกเทนนิส
ลูกเทนนิสและอีกอย่างหนึ่งครับนี่คืออะไร
ไข่
เอ๊ะไข่มาจากอะไรนะ
ไก่
แล้วไก่ร้องยังไงครับไก่ขันยังไง
กา เอกเอ
โอ้โห ไหนทุกคนลองบอกพี่บอลสิครับว่าลูกเทนนิสที่ทุกคนเนี่ยกำลังถืออยู่ลองสัมผัสดูสิครับว่ามีรูปทรงยังไงครับ
วงกลมหมุนได้ด้วยเนี่ย
ครับ อ๋อ
วิ่งได้
เดี๋ยวพี่บอลลองให้น้องวินนี่ลองกลิ้งดูนะคะว่าลูกเทนนิสเนี่ยจะไปในลักษณะไหนอ่าทุกคนลองสังเกตนะครับว่าน้องวินนี่กลิ้งไปแล้วจะไปทางไหนบ้างนะครับกลิ้งไปลักษณะไหนครับ
หนักจริงๆ
ลักษณะกลิ้งกลิ้งอ่ะน้องชิจาลองดูหนึ่ง
อย่าเล่น
สองสามกลิ้งออกมาครับกลิ้งมา อ๋อ ไหนต้องตอบพี่บอลสิครับว่าลูกเทนนิสกลิ้งลักษณะไหนครับน้องชิชาว่ายังไง
เอียงค่ะ
ทีนี้นะครับพี่บอลก็มีไข่ไก่มาให้น้องๆได้ดูและได้สัมผัสกันด้วยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวทุกคนลองสัมผัสและบอกพี่บอลหน่อยครับว่าไข่ไก่เนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างมีรูปทรงแบบไหนบ้างครับ
วงดี
เป็นยังไงครับวงรีแล้วไงต่อครับ
แข็งแข็ง
ถ้าสมมติว่าพี่บอลบีบไข่น้องๆคิดว่ามันจะบีบแตกไหม แล้วถ้าพี่บอลบีบอย่างนี้ล่ะครับโดยการที่เอา
แตก
นี่ครับ หัวแม่โป้งของเรากับนิ้วชี้นะครับบีบเข้ามาที่ตรงปลายระหว่างทั้งสองนะครับหัวกับท้ายนะครับแล้วบีบมา
ขอดูมั่งดิ
อู้ พี่บอลว่าเราให้น้องๆทำดีกว่าว่าน้องๆจะรู้สึกยังไงบ้างอ่า ลองบีบครับแรงๆแตกไหมครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
แข็งแข็ง
อ๋อแล้วไงต่อ
แข็งมาก
ว่าแล้วน้องๆก็ทดลองใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ บีบไข่ไก่กันใหญ่เลยค่ะ แต่เอ๊ะทำไมไม่มีใครบีบไข่ให้แตกได้เลยล่ะคะเนี่ย
ทำไมเราถึงบีบไข่ไม่ได้
ไข่สด
ไข่สด
เพราะไข่มันแข็ง
การที่เราไม่สามารถบีบไข่ให้แตกด้วยการใช้สองนิ้วบีบแบบนี้เป็นเพราะโครงสร้างพิเศษของเปลือกไข่เป็นลักษณะคล้ายหลังคาโค้งหรือ dome shape roof ครับทำให้ไม่มีส่วนใดของเปลือกได้รับแรงบีบการบีบไข่ด้วยวิธีนี้ไข่จึงไม่แตกครับ อ่าทีนี้นะครับพี่บอลมีไข่มาให้น้องๆนะครับได้ลองกลิ้งดูบ้างว่าเอ๊ะเวลาเรากลิ้งลูกเทนนิสเราเป็นยังไงกลิ้งไข่เราเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับอ่าลองดูลองที่น้องวินนี่ก่อนครับลองกลิ้งลูกเทนนิสดูครับนี่กลิ้งเป็นลักษณะไหนครับ
เอียง
อ่ะโอเคมาลองดูอ่ะลองดูที่ไข่ของน้องการ์ตูนก่อนครับมากลิ้งไปข้างหน้า โอ้เป็นยังไงครับ
โค้ง
เปรียบเทียบกันโดยการที่กลิ้งทั้งสองอย่างพร้อมกันดีกว่านะครับหนึ่งสองสามกลิ้ง โอ้
หนูเกือบตก
ไหนลองบอกสิครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
แค่นี้ชอบแต่ไข่มันโค้ง
ไข่โค้งเดี๋ยวลองมาให้น้องๆฝั่งนี้ทำบ้างนะครับลองดูนะครับว่า ไข่กับลูกเทนนิสทั้งสองลูกเนี่ยจะกลิ้งแล้วมีลักษณะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับกลิ้งมา อ๋อ แตกต่างยังไงบ้างครับ
ไข่โค้งเทนนิสตรง
อืมเอาละครับแล้วตอนนี้นะพี่บอลก็มีไข่สองฟองมาให้น้องๆได้ดูกันน้องๆคิดว่าไข่สองฟองเบอร์หนึ่งและเบอร์สองที่พี่บอลถืออยู่นี้เหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงบ้างดูภายนอกเหมือนกันไหมครับ
เหมือนมั้ง
รูปทรงเหมือนกันไหม
เหมือน
สองเป็นยังไงครับสองหนักแล้วหนึ่งครับ
สองหน้า หนึ่งไม่อยากเลย
อ๋อ
สีไม่เหมือนกัน
สีไม่เหมือนกันยังไงครับ
สีอันนี้มันเข้มกว่าอันนี้
เลขสองเข้มกว่าเลขหนึ่ง
เลขสอง มันเล็กเลขหนึ่งหนัก
เลขหนึ่งหนัก
เลขสองไม่หนัก
เลขสองไม่หนักพี่บอลจะลองให้น้องๆนะครับลองกลิ้งดูสังเกตดูดีๆนะครับว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยเวลาที่กลิ้งไปแล้วเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างเราลองที่เบอร์หนึ่งก่อนหนึ่งสองสาม อืมเป็นยังไงบ้างครับ
โค้ง
อ่าเบอร์สองครับสองสามโห เบอร์สองเป็นยังไงครับ
จริงตรง
คราวนี้ได้เวลาเพื่อนๆลองทำดูบ้างแล้วล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับว่าเบอร์หนึ่งในนี้มีอะไรอยู่บ้างครับ โอ้
ไข่ไก่หมายเลขหนึ่งคือไข่ไก่สด
ทีนี้เราลองมาดูฟองที่สองกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะมีลักษณะยังไงบ้างเวลาที่เราตอกลงไปแล้วอุ้ย อุ้ย เอ๊ะ
แข็งอ่ะ
ทำไมแข็งครับ นี่
เอามาเลยเอามาเดี๋ยวผมกินเอง
อันนี้คืออะไรครับ <laughs> อันนี้คือไข่ที่ต้มสุกแล้วนั่นเองนะครับ
เอามาเดี๋ยวผมกินของผม
เมื่อเปรียบเทียบลักษณะการกลิ้งไข่ดิบจะกลิ้งได้ไม่ดีเท่าไข่ต้มนั่นเป็นเพราะไข่ดิบข้างในเป็นของเหลวขณะกลิ้งศูนย์ถ่วงภายในไข่จึงขยับเคลื่อนไปตามการเคลื่อนที่ของของเหลวด้านในในขณะที่ไข่ต้มเป็นของแข็งจึงกลิ้งได้ดีกว่าประโยชน์ของรูปทรงรีของไข่ไก่ช่วยป้องกันไม่ให้ไข่ไก่กลิ้งออกจากรังจึงช่วยให้ลูกไก่อยู่ในไข่ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับวิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวน้องๆแค่เอื้อมลองทำการทดลองเมื่อไหร่ก็ส่งรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาตามที่อยู่นี้นะครับรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยมีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วย